สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับธนิสรเรียลเอสเตทนะคะ วันนี้นะคะพามาอยู่ที่หน้างานบ้านขำเทิงหมู่หนึ่งนะคะ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะ มาอยู่ที่แบบบ้านธนทรัพย์นะคะ เอ่อวันนี้เป็นวันที่สองกุมภาพันธ์แล้วนะคะ สิ้นเดือนมกราคมมาแล้วนะคะ บ้านใกล้จะแล้วเสร็จนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตอนนี้พาเข้ามาดูห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว แล้วก็ ช่างได้ทำการติดตั้ง อ่า ประตู เอ่อ ห้องครัว ห้องน้ำ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ พามาชมในตัวบ้านนะคะ แต่ว่าตัวบ้านยังไม่แล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะรอ เอ่อ เก็บ รายละเอียดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ อยากจะพาท่านผู้ชมนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวอยู่นะคะ หรือว่าท่าน ท่านใดที่กำลังจะจองบ้านอยู่นะคะ ให้เข้ามาชมคลิปใน YouTube ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ โฆษณาในเพจของเราอีกทีด้วยนะคะ เราจะยิงแอด เอ่อ โฆษณาใน Facebook อีกทีด้วยนะคะ เข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ อีกไม่ อีกไม่นานเกินรอนะคะ เพียงจอง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เราพาเดินชม บริเวณในห้องน้ำ ห้องครัวนะคะ เราติดตั้งห้องครัว ติดตั้งเคาน์เตอร์ซิงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ สีสันสวยงามมากนะคะ ช่างได้เก็บสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พาชมบรรยากาศในตัวบ้านนะคะ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้า ราคาเริ่มต้นเพียง สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เพียงลูกค้าท่านใดกู้ผ่านนะคะ รับเงินสดไปเลยในวันโอนนะคะ ห้าหมื่น บาทติดมือไปเลยนะคะ รายการนี้ไม่รวมกับของแถมนะคะ ลูกค้า เอ่อ ของแถมของเรานะคะ เราแถมแท้งน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะคะ หนึ่งแท้งนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่องไว้ในห้องน้ำนะคะ ปั๊มน้ำของฮิตาชินะคะ รับประกัน สิบ ปี หนึ่ง เครื่องนะคะ แถมเรายังแถมแอร์ห้องนอนใหญ่ หนึ่ง ตัวด้วยนะคะ ลูกค้า ฟรีจัดสินเชื่อให้ลูกค้านะคะ ฟรีระบบกำจัดปลวกนะคะ เอ่อ ทีมงานระบบกำจัดปลวกรับประกัน สาม ปีนะคะ ลูกค้า มั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็เรายังฟรีค่าธรรมเนียมโอนด้วยนะคะ ตอนนี้ค่าโอน ค่าธรรมเนียมโอนปรับขึ้นแล้วนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเราจัดสมนาคุณให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้เราฟรีค่าธรรมเนียมโอนนะคะ เอ่อ ฟรีติดตั้งโคมไฟรั้วให้ลูกค้าหน้าบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ฟรีจัดสวนปลูกหญ้าให้ลูกค้าหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ เอ่อ เชิญชวนให้ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการจองบ้านเดี่ยวนะคะ เนื้อที่ หกสิบ ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย แปดสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ เอ่อ พื้นที่โดยรวม หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางเมตรนะคะ ลูกค้า เรามีพื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือมากๆเลยนะคะ สุดคุ้มมากๆเลยค่ะ ราคานี้นะคะ สุดคุ้มมากๆจริงๆเลยค่ะ บ้านหลังใหญ่มากนะคะ สวยงามมากค่ะ บริเวณนี้เป็นหน้าบ้านนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะว่า เอ่อใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ เก้าสิบถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จองก่อนได้บ้านก่อนนะคะ จองได้เลยนะคะ เพียงแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ที่เห็นในคลิปนี้เลยนะคะ ได้เลยนะคะ หรือว่ากดเอ่อเข้าไปชมได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ จองก่อนได้บ้านก่อนนะคะ ลูกค้าสุดคุ้มมากๆเลยค่ะ บ้านนี้นะคะ ท่านใดนะคะ เอ่อกำลังมองหาบ้านเดี่ยวอยู่นะคะ เรากำลังเอ่อลุ้นอยู่ว่าลูกค้าท่านใดจะเป็นเนื้อคู่บ้านหลังนี้นะคะ จองได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาอัปเดตการทาสีเก็บสีที่รั้วหน้าบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ตอนนี้บ้านใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ อีกไม่เกินประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ บ้านพร้อมที่จะประเมินแล้วนะคะ ลูกค้าเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ เราสร้างบ้านดีมีคุณภาพนะคะ เราใส่ใจทุกขั้นตอนการก่อสร้างนะคะ